สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ เช้านี้เราก็นะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะ เอาละค่ะมาค่ะ เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่ตจวอยู่นะคะ ปาฏิหาริย์ เราก็เลยตั้งชื่อว่าปาฏิหาริย์แห่งการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตคุณนะคะ ของปี สองห้าหกแปด สิ่งดีใดจะบังเกิดขึ้นกับคุณในปี สองห้าหกแปด ให้คุณรวยรวยรวยในปี สองห้าหกแปด นี้นั่นเองนะคะ สิ่งใดจะบังเกิดขึ้นนะคะ ความดีใดที่คุณสะสมมาตั้งแต่ปี หกเจ็ด หรือว่าตั้งแต่อดีตกาลจะสะสมมาในปี หกแปด นะคะ จะเกิดสิ่งใดนะคะ ให้กับคุณได้รับแบบจุกๆ นั่นเองนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะคะนะคะ มาช่วยกันเปิดนะคะ น้อมรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะนะคะแม่หมออ่ายังอยู่ต่างจังหวัดนะ ทุกคนเอาไพ่มาแค่สองสามรับนะคะ ขออนุญาตค่ะ สิ่งดีที่สุดในชีวิตของคุณในปี หกแปด กำลังจะเดินทางเข้ามาให้คุณได้รับคือสิ่งใด ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ six นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก เหมือนได้ชีวิตใหม่เกิดมา นี่คืออะไรคะ นี่คือ Five of Swords ห้าดาบ ชีวิตเก่าคุณได้โยนทิ้งลงแม่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆที่มันสาหัสสากรรจ์ในปี หกเจ็ด หรือว่าที่ผ่านมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก็ตาม คุณได้โยนทิ้งลงแม่น้ำแล้วค่ะ ความเน่า ความเหม็น ความไม่ดีต่างๆนะคะ แล้วสิ่งใหม่คือมีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือโอกาสใหม่หกเหรียญ ชีวิตคุณกำลังจะก้าวสู่ด้านการเงินแบบแท้จริงนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งดีใดจะบังเกิดขึ้นกับคุณณการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตคุณณช่วงนี้นะคะ ในปี หกแปด ตลอดทั้งปีนะคะ เตรียมวางเป้าหมายในชีวิตนะคะ ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตใช่ไหมคะ แล้วสิ่งดีใดนะคะ ณช่วงเวลานี้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวคุณอยากจะบอกอะไรคะ นะคะ มันจบแล้วค่ะ บางคนกำลังจบนะคะ ปัญหาที่รุมเร้าคุณมาตลอดนะคะ ในปี หกเจ็ด หรือ สิบ ปี ยี่สิบ ปี นี่คือ สิบ ดาบ การเผาผลาญพลังงานสิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากตัวคุณ เริ่มสิ่งใหม่ๆ นับหนึ่งใหม่นะคะ บางคนนะคะ ก็นะคะ จะได้สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เร็ว มันคือจังหวะชีวิตนะคะ สิบ ดาบ คือการจบ จบแบบเจ็บๆ จบ ไม่มีอะไรเจ็บมากกว่า สิบ ดาบอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้เดือนนี้ต้นเดือนนี้นะคะ ถ้าใครเกิดวันไหนให้ไปทำบุญเดือนนั้น หรือทานมังสวิรัติวันนั้นนะคะ ถ้าอย่างเราเนี่ยเราไม่ได้ทานช่วงมาที่ตจวเราไม่ได้ทานเราก็จะกลับไปทานนะคะ ทุกคนทานมังสวิรัตินะคะ ถ้าทานได้ประจำวันเกิดตลอดทั้งปีหกแปดมันจะเสริมดวงของทุกคนนะคะ ทุกคนมังสวิรัตินะคะ แต่ถ้าใครทานเจได้ก็คือทานเจเลย เหมือนเราเนี่ยค่ะนะคะ แล้วสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณโหยหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นความดีได้เห็นสิ่งที่คุณทำมา ตั้งแต่อดีตนะคะ อดีตตั้งแต่คุณเกิด มันกำลังจะส่งผลและยิ่งคุณทำดี คุณไม่รอโอกาส ไม่รอวาสนาสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้และเห็นในสิ่งที่คุณทำ คุณทำดีก็ได้ดี คุณทำไม่ดี คุณก็ไม่ได้ดี นั่นเองนะคะ การเดินทางครั้งใหม่ นะคะ นี่คือนะคะแปดถ้วยแปดถ้วยคือคุณยอมทิ้งนะคะแปดถ้วยเพื่อไปหาน้ำแห่งใหม่แห่งชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะคะ สิ่งที่มันหมด passion นะคะ คุณอ้อนวอนขอร้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยม ถามว่าตรงนี้คุณรักไหมคุณก็รัก แต่ว่ามันไม่ใช่ที่จริงๆของคุณนั่นเอง คุณกำลังไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายของคุณคือสิ่งที่ดีกว่า นั่นเองสิ่งดีๆในปีหกแปด ความเจริญรุ่งเรือง คุณคิดไว้เลยว่าปีหกแปดคือปีของคุณ ท่องไว้ในใจทุกๆวัน นี่คือปีของฉัน ปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ปีแห่งมีเงินสิบล้าน ยี่สิบล้านบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะ ใจชนะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะได้อะไรคะ นี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนั่นเองนะคะ ชัยชนะมีเหรอ Six of นะคะ Six of Wands นะคะ ชัยชนะชื่อเสียงของคุณเมื่อคุณก้าวเดินออกมา ชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานดังไกลกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เลือกในสิ่งที่ชอบ แล้วคุณจะได้นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองเมื่อเราชอบอะไรเราก็จะทุ่มมันให้กับ ทุ่มนะคะ ให้เต็มที่กับมันแล้วโอกาสอยู่ใน ที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ โอกาสต่างๆนะคะ ไม่ได้ถ้าคุณไม่แสวง คุณมีพรสวรรค์ คุณไม่แสวง ก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ นี่คือชัยชนะนะคะ ชื่อเสียงของคุณเมื่อคุณก้าวออกมาจากความอ่อมความยมนะคะ ถามว่าตรงนี้ชอบไหม มันมีน้ำไหม มี แต่คุณต้องไปเอาน้ำบ่อหน้าที่มันจะเติมเต็มความสุขให้กับคุณ ชัยชนะความสำเร็จสิ่งดีงามเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนต่างแซ่ซ้องในในตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตใหม่ นะคะ The Star นี่คือความหวังใหม่ของคุณชีวิตใหม่โอกาสใหม่สิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ในทั้งปีหกแปดนะคะนี่คือเราพูดทั้งปีหกแปดนะคะโอกาสใหม่ๆนะคะมาให้คุณไขว่คว้าแต่ถ้าคุณไม่ไขว่คว้านะคะคุณยังอยู่ที่เดิมมันก็จะเป็นเดิมๆนะคะต่อให้ไพ่ดีขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่รับสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะขออนุญาตนะคะนะคะสิ่งใดนะคะ The Star ชีวิตใหม่ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ๆนะคะเส้นทางที่คุณเลือกเดินเองเห็นไหมคะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณมีความดีนำทางนั่นเองเส้นนำทางของคุณคือเส้นแห่งความดีเส้นแห่งคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้ตามสิ่งนั้นแต่ถ้าคุณอยากอยากอยากมันก็จะไม่ได้ถ้าคุณไม่ลงมือทำนั่นเองค่ะแล้วไงแต่คะอย่าอ้อนวอนแต่ขอนะคะ นะคะ Three of Swords นะคะอย่าอย่าเฝ้ารอคุณเจ็บมาเยอะนะคะคุณเจ็บทั้งกายทั้งใจให้รู้ว่านั่นคือบทเรียนของคุณที่ผ่านมาคือบทเรียนแล้วลุกขึ้นมีเหรอคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ช่วยเหลือไม่ผลักดันคุณนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่เหลือใครอย่างน้อยคุณก็เหลือคนที่อยู่ในกระจกของคุณที่อยู่ตรงข้ามคุณนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะกอดเขาไว้แน่นๆแล้วสิ่งดีๆแล้วยิ้มให้กับเขาทุกวันแล้วบอกรักเขาทุกวันแล้วทำให้ตัวเขามีความสุขคุณก็คือมีความสุขเหมือนกันนั่นเองนะคะ นะคะห้าถ้วย นะคะเลิกอ่อมเลิกยมนะคะถึงนะคะบางสิ่งบางอย่างเรื่องความรักความรักปัญหาอะไรต่างๆมันกำลังจะสูญเสียไปอย่าลืมว่าห้าสามถ้วยมันแตกแต่ยังมีห้าถ้วยที่หลงเหลืออยู่ชีวิตคุณก็เหมือนกันก้าวไปข้างหน้านั่นเองนะคะสิ่งดีงามรอคุณอยู่สิ่งดีชัยชนะอันหอมหวานกำลังรอคุณอยู่นั่นเองเขารอให้คุณไปจับเขารอให้คุณไปกอบโกยนั่นเองนะคะ Seven of Coin ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับนี้ไม่เคยออก Seven of Coin เลยนะคะนี่คือการเงินนะคะเลิกอ่อมเลิกยมแล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณคุณยอมทิ้งนะคะแปดถ้วยเพื่อจะได้ยอมทิ้งความอ่อมความยมลุกขึ้นมาลุกขึ้นสู้แล้วนี่คือสิ่งความสำเร็จผลหมากรากไม้ที่คุณปลูกไว้ความสำเร็จคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ Seven of Coin จากที่คุณเคยขัดสนเมื่อไหร่ที่คุณบอกรักตัวเองพร้อมมอบสิ่งดีๆให้กับคนเอง สิ่งนั้นก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากเลยนะคะทุกคนคุณอยากได้สิบล้านคุณลงมือทำทำอะไรที่คุณรักแล้วคุณจะได้ที่คุณปรารถนาค่ะสิ่งใดเล่า ทุกคน นะคะ นี่คือ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชาถือไม้เท้า นั่นเองคุณเป็นคนเก่งนะคะ เก่งเรื่องงาน เก่งเรื่องเงิน เก่งทุกอย่างในเรื่องยิ่งคุณมีทักษะที่หลากหลาย นำถ้าเป็นผู้ชายนะคะ นำทักษะนั้นมาใช้กับตัวเอง มาปรับปรุงพัฒนานะคะ โรงงานหรือบริษัทของคุณหรือโปรเจกต์ของคุณ ตอนนี้หลุดพ้นคุณต้องก้าวออกมาจากความอ่อมความยม ถ้าเมื่อไหร่คุณท้อแท้ร้องไห้ได้เลยค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ไม่ต้องอุ๊ย ฉันต้องเข้มแข็ง ฉันเป็นผู้ชาย ฉันโดนปลูกฝังมา ไม่เอาค่ะ ร้องไห้ได้เลยค่ะ ร้องไห้คนเดียวก็ได้ ไม่ ไม่มีใครว่าเราหรอกค่ะนะคะ ร้องไห้ในห้องพักก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้ตำแหน่งชัยชนะที่หอมหวาน กำลังรออยู่นะคะ ปีหกแปดเป็นปีของคุณ ถ้าใครนะคะ เข้ามาเป็น เอฟ ซี แม่หมอเราบอกเลยว่านะคะ คุณจะได้ในปีหกแปดทุกๆคน นั่นเองค่ะ รอรับความเจริญ ความหอมหวานกลิ่นความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในตัวคุณ ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนั่นเองนะคะ Two of Swords ไม่มีความลังเลค่ะนะคะ นี่คือสองดาบนะคะ คุณแค่ คุณแค่ต้องการใครบางคนต้องการแบบว่า เอ้ย ให้คำตอบที่ดีที่สุดกับคุณ นั่นเองและนี่คือคำตอบ ไพ่มาตอบให้แล้วค่ะ เมื่อคุณตัดสินใจทำอะไร ลงมือทำเลยค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากแนะนำอยากบอกอะไรคุณอีกคะ แล้วอยากมอบสิ่งใดให้กับคุณนะคะ ท่านอยากมอบอยากบอกอะไรให้กับคุณนะคะ นะคะ ท่านบอกแล้วนะ ให้คุณก้าวออกมานะคะ อย่าอ่อมอย่ายม ที่ผ่านมาให้มันเป็นบทเรียนนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบความสำเร็จที่หอมหวานนี่คืออะไรคะ ดี เอ็ม Page นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะมีเบบี คุณจะมีแฟน คุณจะได้สิ่งใหม่ๆ ลุกนะคะ ลุกขึ้นสู้อย่าอ่อมอย่ายม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ดี เอ็ม Page ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ รวย รวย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  ครอบครัวคุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นดั่งแม่ เมื่อคุณยิ่งรวย คุณก็ให้ทำบุญทำทานบุญกุศลที่คุณหนุนนำให้คุณได้เป็น ดี เอ็ม Page นั่นเอง รวยทุกสิ่งทุกอย่างมีบารมี มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งดีใดจะเกิดขึ้นกับคุณในปี หกแปด นั่นเหรอคะ ตลอดทั้งปี ก็คือ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ รวยเป็นราชินีเป็น ดี เอ็ม Page รวยนะคะ รวยทั้งด้านการงานจิตใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนต่างแซ่ซ้องชื่อเสียงบารมีของคุณจะเด่นดังและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระตามศาสนาของคุณนะคะ ทำบุญ ทำบุญไว้เยอะๆ เมื่อได้มาก็แบ่งปัน แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี หกแปด นั่นเองนะคะ เราบอกได้แค่นี้นะคะ ก้าวสู่แห่งวันใหม่นะคะ นี่คือหกดาบ คุณต้องก้าวสู่เข้ามาแสงตะวันใหม่ โอกาสใหม่ๆนะคะ ให้กับคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราบอกเลยชีวิตคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู มีแต่ความสุขสบาย ไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ก้าวแห่งสู่วันใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ รอคุณอยู่เสมอ รอให้คุณก้าวข้ามจากความอ่อมความยมนะคะ ที่มัน กัดกินหัวใจคุณมันกัดก่อนเหมือนน้ำ น้ำที่มันแบบ เซาะหินตลอดมันกัดก่อนแบบนั้นนะคะ ชีวิตคุณเป็นแบบนั้น แล้วลุกขึ้นสู้เติมนะคะ เติมความสุขให้กับใจตัวเองในทุกๆวัน แล้วก็ทำบุญทำทาน มีเล็กมีน้อยก็ทำนะคะ สวดมนต์นั่นแหละค่ะ คือบุญที่ดีที่สุดสำหรับแม่หมอนะคะ สี่ดาบนะคะ ช่วงจังหวะรอนะคะ รอโอกาสนะคะ นั่งคิดนอนคิดทบทวนนะคะ สิ่งที่คุณอ่อมคุณโยมเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับคุณไหม มันมีผลดีกับคุณไหมนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในปีหกเจ็ดนะคะ เขียน list ว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณมองเห็นอนาคต ไม่ต้องให้ไพ่มาบอกคุณก็เห็น ถ้าคุณเขียน list นะคะ ว่าปีหกเจ็ดคุณเจออะไรมาแล้วคุณยังทำเดิมๆซ้ำๆ มันก็จะเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆแบบนั้น แต่ถ้าคุณ wake up ตื่นขึ้นมาลุกเช้ากว่าเดิม ตื่นขึ้นมาเช้ากว่าเดิม ทำอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณไม่เคยทำ ไม่เคยไปข้างนอกคนเดียวก็ออกไปคนเดียว แล้วคุณจะรู้ว่าหุยไม่มีใครเข้ามาสนใจเราหรอกค่ะว่าเราจะทำอะไร เพราะต่างคนต่างก็มุ่งทำมาหากิน แล้วคุณก็ต้องมีจุดเป้าหมายของตัวเองเท่านั้นพอค่ะ นะคะ The Devil นะคะ นี่คือนะคะ สิ่งที่มัดตราคุณอยู่ The Devil นั่นเอง ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยตัวเองให้มาพบกับความสุข ลองคิดทบทวนที่เจอปัญหาทุกวันนี้ เพราะคุณสร้างขึ้นมาเอง ทำตัวให้มีความสุข แล้วทุกอย่างมันจะปลดล็อกออกมาง่ายดายนั่นเองนะคะ เชื่อ เชื่อแม่หมอนะคะ นะคะ ไม่มีอะไรผ่านมาไม่ได้ เพราะถ้าคุณอ่อมคุณยม มันก็มี คุณจะหาหนทาง มันจะมืดแปดด้าน คุณจะหาหนทางออกไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเลิกอ่อมเลิกยมนะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสุข ความหวัง โอกาสรออยู่คุณข้างหน้านั่นเองนะคะ เก้าไม้เท้า อย่ายึดติดค่ะ ถ้าคุณยึดติดคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะ อย่ายึดติดสิ่งที่คุณ นะคะ เก้าไม้เท้าบางคนจะออกจากงานนะคะ เพราะอารมณ์นะคะ ถ้าคุณคิดว่าออกมาแล้ว มันจะทำให้คุณมีความสุขกายสุขใจออกมาเลยค่ะนะคะ แต่ว่าบางคนออกมาแล้วก็ต้องมีงานสำรองนะคะนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถมากพอคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น สิ่งดีรอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองค่ะ และนี่คือนะคะ six of นะคะ six of หกถ้วยนั่นเองนะคะ สิ่งดีงามนะคะ สิ่งดีงามผลบุญบารมี บุญกุศลผลบุญบารมีของคุณกำลังส่งผลให้คุณได้รับ แค่คุณไม่ยึดติด ไม่อ่อมไม่ยมนั่นเองนะคะ พรสวรรค์มาพร้อมกับพรแสวง แล้วคุณจะได้บุญกุศลของคุณสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณโหยหานะคะ มันจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะนะคะ คุณจะมีความสุขอีกครั้ง มีแต่ความสุขถ้าคุณเติมความสุขให้ตัวเอง มีเหรอคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจะไม่ส่งความสุขมาให้คุณ อิสระ freedom ค่ะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่นะคะ The Fool คุณจะได้มีชีวิตเหมือนนกพิราบนะคะ เป็นชีวิตที่สดใส ชีวิตที่คุณเลือกเอง ชีวิตที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ อุ๊ย แล้วความสุข ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วนี่คือสองถ้วยนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่ ความอิ่มเอมมีบ้าน ปีหกแปด คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีกินเหลือกินเหลือใช้ใครที่มีอายุมากๆ ชีวิตคุณจะเป็นเหมือนในรูปนี่แหละค่ะ มีความสุขมีบ้านหลังใหญ่ปลดหนี้ปลดสินได้นั่นเองนะคะ นะคะ ในปีหกแปด ตลอดปีหกแปด คุณจะปลดหนี้ปลดสินได้ แต่ถ้าคุณยังอ่อมยังยมไม่หาอะไรทำนะคะ คือแบบว่ามีแต่รอโอกาสรอโอกาส อายุหกสิบเอ็ดแล้วจะทำอะไร ทำตัวเองให้มีความสุขนี่ค่ะ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเองค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าอายุหกสิบเอ็ดแล้ว รอแค่ลูกหลาน มีแต่รอแต่ไม่ทำตัวเองมีความสุขมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะนะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เข้าสิ คุณจะได้เจอ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ต้องการ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีการเข้าสังคมมากขึ้นนั่นเองนะคะ ธุรกิจของคุณจะเฟื่องฟู เป็นที่ยอมรับ คุณจะเฉิดฉาย คุณจะสวย คุณจะสวย คุณจะพาวมากขึ้น ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณ ได้มาดูแรนดอมนี้ ชีวิตคุณจะสาว คุณจะสวย ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ คุณจะสวยขึ้น มีออร่าขึ้น มีวาสนาขึ้น การงานธุรกิจการงานที่ทำอยู่ หรือว่าธุรกิจการงานของลูกหลาน ก็จะเจริญรุ่งเรือง นั่นเองนะคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ คุณจะมีคู่รัก คู่ชื่น คู่ชม คู่เชยด้วยนะคะนะคะ และความสุขปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมาก ชีวิตของคุณนับจากนี้เริ่มก้าวเข้าสู่ของวันใหม่ปีหกแปด การงานจะเจริญรุ่งเรืองจะมีคนแซ่ซอง ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเห็นไหมคะ ความสำเร็จนะคะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่นะคะ มันได้จบลงแล้วค่ะ สิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆ The Devil ให้คุณได้หลุดพ้น คุณอย่ายึดติดว่า เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก นี่คือการแช่งตัวเองนะคะ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ฉันนี่แหละคือคนแรกในหมู่บ้าน ฉันนี่แหละคือคนแรกในจังหวัด ที่ฉันจะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิตของฉัน ในเมื่อคุณมีชีวิตเดียว คุณก็ต้องเลือกชีวิตที่ดีที่สุดให้กับคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือนะคะ พลังงานแห่งความสำเร็จ นี่คือนะคะ ความสำเร็จแปดไม้เท้า โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองนะคะ เกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ แปดไม้เท้า ความเจริญรุ่งเรือง คุณจะมีการขยับขยาย สาขาก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ในปีหกแปด สิ่งดีงามคือความมั่งคั่งร่ำรวยฐานะ มีความมั่นคงเมื่องานมั่นคง ชื่อเสียงโด่งดังต่างทุกคนต่างแซ่ซ้อง บุญบารมีเก่ามาถึงคุณแล้ว นั่นเองค่ะ นี่คือความสำเร็จในตลอดทั้งปีหกแปด ให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาออกจากสิ่งต่างๆ และที่สำคัญ ถ้าคุณอยากให้มาเร็วอย่าลืมนะคะ ทำบุญแผ่บุญกุศลให้กับตัวเองเท่านั้น ถึงจะสำเร็จเร็วนะคะ และเช้าวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ